30 มิถุนา 2567 ครับ มาพ้อกับช่างเดี่ยวครับ เพิ่นว่า หลอยเมียมานั่งเล่นซื่อๆดอกว่าซั่นเพิ่นว่า เอาว่าวมาให้มันคือนะครับ หลอยเมียออกมาว่าซั่น อ่ะ มื้อนี้มาเบิ่งกันนะครับ เมียก็อย่าเข้ามาเบิ่งเด้อ <laughs> ว่าวช่างเจตบ่เนี่ย โอ้ ใบสนูเฮ็ดงามคักแท้ว่ะ แน่นอนเด้อ ช่างเจตบ่เฮ็ดนี่
แม่นแล้ว
ฮะ
แม่นแล้ว
โอ้ มาตรฐานแท้ ก้านรานนะครับ ตัวนี้ 2 เมตร 2 เมตรนะครับ เดี๋ยวพาพี่พาน้องมาเบิ่งของใหญ่นะครับ ฝั่งนี้ ครับ ว่าวพี่จุนนะครับ ครับ มาโดนละบ่อ้าย
มาโดนแล้วครับ
ครับ
แล้ว
มีลมบ่ล่ะมื้อนี้ ฮะ
มี
มีอยู่บ่
มีจัดลม
ตัวนี้ 3 เมตรนะครับ อุ้ย อยากได้ผ้าร่มแบบนี้เว้ย แม่น อยากได้ เอาไปพิมพ์ลายแหม ข้อยว่าเอาไปพิมพ์ลาย มันสีมันจะขึ้นก็บาง บ่สอดแม่นบ่ โอ้ เข้าท่าว่ะครับ อ่ะ เห็นผ้าร่มอันใหม่แล้วนะครับ นี่ครับ โอ้ เข้าท่า เข้าท่าพี่น้อง ตัวนี้เป็นว่าวขนาด 3 เมตรนะครับ ของพี่จุนนะครับ ช่างจุนนะครับ ตัวนี้น่าจะดีไซน์โดยช่างเดี่ยวเป็นคนจัดสรรขึ้นมานะครับ เป็นว่าวธนูขนาด 3 เมตรนะครับ เป็นว่าวธนูขนาด 3 เมตร โอ้ แกะลาย แกะท้ายพร้อมนะครับท่านผู้ชม กำลังสิเข้าไปในเมือง ได้อิหยังกิน
เออ ใส่ ใส่
เออ เรียนว่าวไปนำ ฟังสนูไปนำ จีใส่ไปนำเนาะ
ตั๋วเมียออกมาซื่ออยู่วะ
หยังเกาะ
ตั๋วเมียออกมาซื่อเลยอยู่ ลมมีพาออกมาซื่อ
เมียก็มาเบิ่งนี่แม่
<laughs>
<laughs>
สั่งไว้อยู่
ช่างบ่มีเบอร์เขา
ครับท่านผู้ชม
เฮ้ย ซอยซะก่อนนึง
ย่างก่อนก็ได้ครับ
การลานนะครับ การลาน 2 เมตร การลาน 2 เมตรนะครับท่านผู้ชม อ่ะ มื้อนี้ก็มาถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันนะครับ ขับรถผ่านมาพอดี ก็เลยเห็นช่างเดี่ยวอยู่นี่ครับ ก็เลยแวะมาเล่นนำ เจอกันมื้อหน้าครับ มื้อนี้สวัสดีครับ